ด้านขวามือ เห็นไหมมีสี่เหลี่ยมกด กดเลยเขาจะตัดให้เราเองค่ะ อ๋อ สี่เหลี่ยมล่างสุดนะคะ อ๋อเขาเขาจะตัดให้เราเอง แต่ว่าเวเวลาเราไลฟ์สด เราจะได้ตอบ เราจะได้ทำแบบว่าเฮาสิได้ไปกดคำว่าเสร็จสิ้นไหม เพราะว่าแม่ก็ไล่มาโดนแล้ววันนี้เฮาไปตัดหมองอันนี้ไฮไลท์พอเฮาลงพอเฮาลงแล้วเฮาก็ต้องมาเฮ็ดหมองคำว่าไฮไลท์ใช่ไหมอ่าแม่เห็นอยู่แม่เห็นอยู่สี่เหลี่ยม แต่ว่าแม่บ่เข้าใจว่า ถ้าเฮาหมองมากดหมองไฮไลท์แล้วหมองโพสต์ที่ว่าเพิ่นโพสต์ไปเนี่ย สี่เหลี่ยมล่างสุดจ้าแม่เคยเฮ็ดอยู่แม่เคยเฮ็ดตอนตอนเริ่มต้นใหม่ๆแม่มาลองเบิ่งว่า เวลาไลฟ์สดเฮาไลฟ์แล้วเฮาสิไปจั่งใดมั่งใดแม่ก็สู้มาด้วยตัวเองเด้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพอดีเข้ามาในบ้านหลังนี้ก็เลยมาเห็นผู้นั้นผู้นี้อ่ามาเห็นผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดก็เลยถามเขาเจ้ามาเรื่อยๆแต่กี้ก็ <coughs> ใส่เสื้อให้เพื่อนบ่เป็นเด้แต่กี้ก็ใส่เสื้อให้อันเพื่อนที่เข้ามาบ่เป็นอ่าบัดนี้ก็มีผู้บอกมาบอกมาก็เฮ็ดไปตามเพิ่นบอกเออเพิ่นบอกว่า อ่าทำอย่างงี้ทำอย่างงี้กดจั่งซี้จั่งซี้เฮาก็เลยทำเป็น อันที่ว่าเพิ่นว่าเครื่องหมายบวกนี่ มันหมายความว่ายังไงอยู่ข้างล่างนี่หลังนี้อันนี้ก็มีฟันเฟือง อันนี้เครื่องหมายบวก อันนี้เป็นลูกศรก็สิเป็นเป็นแช่เนาะค่ะเนาะเป็นแช่เออเป็นแช่ออกไป อันเครื่องหมายบวกนี่ เป็นหยังก็บ่ทันลองกล้าบ่ทันลองกล้าบายเบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่ทันลองกล้าบายเบิ่งก็เลยเห็นของอัน นี่ก็เลยเห็นของอันสาวออนนี่สองของสาวออนนี่ตอนตอนไล่ตอนอันที่ว่าเฮ็ดโอ่งนี่นะโอ่งใส่เงิน YouTube นี่ อืมก็ก็เลยเห็นนี่เนาะวนเวียนอยู่กับโอ่งนี่แหละจ้าว่าจันว่าบัดนี้เขาให้ไล่ให้เฮากดเลย กดเลยค่ะอ๋อนี่แหละบัดนี้เฮาก็สิเวลาเฮาลงไลฟ์แม่นบ่จ้ะเวลาเฮาลงไลฟ์เฮาจังกดหม้องสี่เหลี่ยมแม่นบ่ <coughs> เวลาเราจบไลฟ์น่ะเฮาจะมากดหม้องอันหม้องสี่เหลี่ยมแม่นบ่มาดูโอ่งใส่เงิน YouTube ค่ะ <laughs> บางคนว่า ค่อยเข้าไปเมื่อวานโอ้ยค่อยอ่อนซ้อนเจ้าหลายปังดี เออวนอยู่กับโอ่งนั่นแหละบ่ต้องไปไสเด้อ <laughs> วนอยู่กับโอ่งนั่นแหละเออค่อยก็ค่อยก็เข้าไปเมื่อวานเนาะค่อยเข้าไปแทบทุกมื้อแล้วจ้ะแต่ว่ามื้อวานไปเอ่อไปลงจากไลฟ์แล้วอ๋อลงจากไลฟ์แล้วเอาลงจากไลฟ์แล้ว เข้าไปแก้ไขเปิดเป็นสาธารณะเลย ใช่ใช่อันอันนั้นอันนั้นอันนั้นแม่รู้อยู่พอเราลงจากไลฟ์กดเป็นสาธารณะเลยแต่ว่าอันที่ว่าไฮไลท์เรากดตอนไหนนี่ ที่ว่าไฮไลท์ไหน ที่ว่าไฮไลท์นี่เราจะกดตอนไหนบอกแม่ด้วย วันนี้ <laughs> มื้อนี้ขอความรู้นำเหมือนสาวออนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี แม่ออนตรอนทุ่งหวัดดีจ้าแม่ปิม หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะแม่ออนแม่ออนหวัดดีค่ะสาวออนกับแม่ออนคนเดียวกันไหมเนาะ เออหวัดดีนะคะ เอฟ ซี love สิบจ้าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แม่ออนตรอนทุ่ง ใช่คนเดียวกันไหมคะ สวัสดีค่ะแม่ออนโอ้คงไม่ใช่คนเดียวกันเนาะ love สิบสี่ ใส่เสื้อให้แล้วนะคะพอดีกำลังถามกำลังถามคุณสาวออนอยู่ว่า เวลาเฮาลงไลน์ <coughs> เวลาเฮาลงไลน์เฮากดเสร็จสิ้น แต่ว่าเวลาไฮไลท์เรากดตอนไหนนี่แหละเออแม่ก็เลยอยากรู้นี่แหละ แม่เลยอยากรู้ว่าเออเวลาไฮไลท์เราจะกดตอนไหน แม่อยากรู้เหมือนกันเนาะ แม่อยากรู้ว่าเราจะกดตอนไหนเนาะ ไม่ใช่ค่ะอ๋อคนละคนเนาะ ใส่เสื้อให้แล้วเด้อค่ะเด้อใส่เสื้อให้แล้วสวัสดีจ้าสาวออนบ้านนาคนสวย <coughs> กำลังคุยกับสาวออนอยู่ค่ะเพิ่น เพิ่นก็อั่นเพิ่นวนอยู่กับโองอยู่นี่ ก็เลยเข้าไปอั่น เป็นกำลังใจให้เพิ่น เมื่อวานก็เข้าไปแล้วล่ะค่ะไปไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็เลยเห็นเพิ่นไฮไลท์นี่ ไฮไลท์ ไฮไลท์ยังไงแม่ปิ๊มอยากฮู้ไหมจ๊ะแม่ปิ๊มอยากฮู้ กดเดี๋ยวนี้เลยเอากดไว้เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม เขาจะตัดให้เองใช่ไหมมันจะไม่ลงเหรอกดเดี๋ยวนี้เลย